เธอดึงดูใจของฉันให้มันอยากมองเต็มตาแค่เธอเปลี่ยนลุคหัวใจก็ลุกรุกเธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกทีที่เธอมองมาใครมีน้ำมาใครมีน้ำมาขอมาดับร้อนที่ใจยิ่งเจอกับเธอที่ไรยิ่งชอบยิ่งถูกใจจังอยากบอกว่า like ว่า like ว่า like ข้างหูเธอเลยร้อยครั้ง เธอดูดีคำพูดก็ดูน่าฟังมันทำให้ชอบมากขึ้นมากขึ้นถึงขั้นสุดท้ายแล้วเธอ Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่า love เวลามัน love เลย look แล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป love love you baby อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลย look แล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมี รักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
สวัสดีค่ะ Junior พี่อาซีเองก็ happy birthday นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ถ้าเจอกันก็แวะมาหาพี่กันด้วยนะ
เลยนะครับ Junior ก็ โตขึ้นอีกปีแล้ว อย่าทำตัวป่วนให้มากนักนะเขาไม่ไหวจะเคลียร์รู้ว่าปะ ก็ขอให้งานเยอะๆนะครับ ก็สูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็เดี๋ยวความรักก็เข้ามาเองเนาะแล้วเงินก็จะเข้ามาเนาะแล้วก็ตั้งใจทำงานนะ ครับสู้ๆ
Happy birthday นะคะ Junior นี่โนตเดอะสตาร์นะคะโนตเดอะสตาร์เอง วันนั้นเจอกันที่งานแล้วก็มาทักเราเป็นโนต <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเรียนเรื่องความรักทุกเรื่องเลยค่ะ ก็ขอให้เป็นที่รักของแฟนคลับ แล้วก็เป็นที่รัก ของทุกๆคนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ Happy birthday ค่ะ
ค่ะ Happy birthday นะ Junior ก็อายุครบ 20 ปีแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ แล้วขอให้ปีนี้เป็นปีทองของ Junior แล้วกันนะ
สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับ Junior ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ ในวันที่ 13 นี้นะครับ ก็ครบรอบวันคล้ายวันเกิดแล้วเนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะครับ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็รวมไปถึงหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องเรียนด้วยนะครับ สุขภาพด้วยแล้วก็ไปรวมไปถึงขอให้มีแต่คนมอบความรักให้นะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างรวมไปถึงแฟนคลับด้วยนะครับ แล้วก็ ขอให้เนี่ยมอบความรักให้กับทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะมีอะไรก็ปรึกษากันนะครับ
น้องเนี่ยนะครับ คนตัวสูงชะลูดนะ <laughs> น้องพี่มีแต่คนตัวสูงครับก็ ขอให้ Junior มีความสุขมากๆในวันเกิดนะครับ แล้วก็ขอให้ มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจเยอะๆกับงานขอให้สู้ๆอย่าท้อนะครับ ขอให้เต็มที่กับทุกโอกาสที่เข้ามา แล้วก็ขอให้แฟนคลับรักมากๆนะครับ
Junior Happy birthday เพื่อนรัก สุขภาพแข็งแรงมากๆ แล้วก็ตั้งใจทำงานสู้ๆเป็นกำลังใจให้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะ อธิษฐานก่อน ก็อวยพรนะ ขอให้เนี่ยรวยๆ ขอให้ได้งานเยอะๆ มีงานเยอะๆ แล้วก็ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ แล้วก็ อย่าขี้งอนบ่อยด้วย เข้าใจไหมก็ขอให้สูงขึ้นอันนี้สำคัญมากเนอะเนี่ยเนาะใช่ไหม <laughs> เออรักนะ
เค
สวัสดีครับน้อง Junior หม่อง พี่ก็ขอ Happy Birthday น้องนะครับ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมาก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ขอให้มีแต่งานเยอะๆ แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักของพี่ตลอดไปนะครับ แล้วก็พี่อยากจะฝากเพลงเพลงนี้ให้กับน้องนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะอ่ะ Happy birthday to you อ่ะอ่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Junior Mong เย้ขอให้มีความสุขมากครับ
เจจู Happy birthday to you เดี๋ยวมีเพลงมาฝาก Happy birthday to you Happy birthday to you มีความสุขมากๆในวันเกิด แล้วก็คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับตลอดไป Check it out check it out แยมแยมเดี๋ยว
ดำปะเห็นยังอ่ะ เห็นยัง ถ่ายแล้วใช่ปะเกิดยัง ถ่ายแล้วทำไมไม่บอกวะ สวัสดี สวัสดีจูนีบองก็จะกันขอโทษนะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย สวัสดีจูนีบอง Hi Hi everybody. Welcome to Channel X. And your today is Junior Mong. <laughs> It's Junior Mong birthday. And today is Junior Mong birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. แล้วมึงค่อยหยุดนะ